นี่เป็นสภาพบ้านของนายทรัพย์และนางยุพิน สามีภรรยาในอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ วันนี้บ้านปิดเงียบหลังจากนายทรัพย์สามีฆ่าตัวตายตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นางยุพินผู้เป็นภรรยาอ้างว่าสามีฆ่าตัวตาย เพื่อหวังจะนำเงินฌาปนกิจมาชดใช้หนี้สินจากการกู้เงินนอกระบบ ซึ่งมีเจ้าหนี้ถึง 7 คน ขณะที่นางยุพินเข้ามาร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอดที่กรุงเทพมหานครค่ะ นางสมจิตผู้กำเนิดญาติเล่าว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตไปกู้เงินนอกระบบมา ไม่ทราบจำนวนเงินที่ชัดเจน ที่ผ่านมาก็ทราบว่ามีคนมาทวงหนี้อยู่เป็นประจำ และเชื่อว่าสาเหตุที่นายทรัพย์เลือกที่จะจบชีวิต เพราะเครียดเรื่องปัญหาหนี้สิน และต้องการจะนำเงินฌาปนกิจไปใช้หนี้ค่ะ
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบลหาดกรวด อำเภอเมืองอุตรดิตถ์บอกว่าเพิ่งทราบว่าทั้งคู่มีหนี้สินจากเงินกู้นอกระบบครับหลังจากนายทรัพย์นั้นเสียชีวิตก็เลยแนะนำให้ไปลงทะเบียนที่ศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากไปลงทะเบียนแล้วก็มีเจ้าหนี้มารอทวงหนี้อยู่ที่บ้านหลังทราบเรื่องนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเล่าอีกว่าทั้งคู่มีหลาน2คนครับคนโตเป็นเด็กผู้ชายเรียนอยู่ชั้นม.5 ส่วนคนเล็กเป็นเด็กหญิงอายุ5ขวบพ่อแม่ของเด็กนั้นแยกทางกัน ลูกสาวของสามีภรรยาคู่นี้ไปทำงานที่จังหวัดเลยครับเพิ่งไปทำงานเมื่อ2เดือนที่แล้วตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้แต่
ไม่รู้ค่ะเพิ่งรู้ตอนที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะว่าเขาไปกู้เงิน
อืม แกกู้หลายรายเออ
ไม่อันนี้ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบเรื่องเลยว่าไปกู้กับใครกู้ที่ไหนกี่รายไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อืม
รู้แต่ว่ากู้ รู้แต่ว่ากู้ รู้ตอนที่เสียชีวิตแต่ไม่รู้ว่ากี่รายเพราะรายละเอียดก็ไม่กล้าถามค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วไม่รู้จะหาทางออกจากตรงไหน นางยุพินมาร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอดนะคะ โดยเล่าว่าตัวเธอและสามีมีอาชีพขายหอมแดงและกระเทียม มีภาระต้องดูแลหลาน2คน สาเหตุที่เป็นหนี้นอกระบบเพราะว่าไปกู้เงินมาใช้จ่ายแล้วก็ลงทุนค้าขายในช่วงโควิด -19 มีเจ้าหนี้ทั้งหมด 7 ราย ต้องจ่ายดอกเบี้ยรายวันประมาณวันละ 3,000 บาท ซึ่งจ่ายไม่ไหวค่ะ ที่ผ่านมาถูกคนมาทวงหนี้ข่มขู่ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย จนทำให้สามีเครียด แล้วก็กล่าวว่าไม่ได้แล้วต้องมีใครสักคนตายเพื่อเอาเงินมาใช้หนี้ สุดท้ายสามีตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
คุณยายไปกู้เงินมาเท่าไหร่ครับ
โอ้หลายเจ้า
พอจำได้ไหมคะ
เจ้าแรกเริ่มยังไง
ว่ามันกี่เจ้า
พูดไม่ได้ยายกลัว
เอาเป็นจำนวนเจ้าอ่ะแต่ยายห้าหกเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดเจ้ามั้ง
เจ้าละ 20,000เจ้าละ40,000อะไรเงี้ย มันลง แบบว่าเอามาลงทุนกระเทียมเนาะ เรามากินเรามาส่งดอกรายวันด้วย อีคนนี้มันก็เลยไม่ไหว ตาก็บอกว่า ให้อยู่เลี้ยงหลาน ยายตาจะยอมตาย
รวมแล้วกี่เจ้าได้ครับป้า
โอ้หลายเจ้า
ประมาณ
ถึง 10ไหมครับถึง10เจ้า
10 ไหมถึง10ไหมคะ
เท่าที่ถาม7เจ้านะ
6-7 เจ้าไม่พลาด
6
7 เจ้า
นางยุพินชี้แจงแบบนี้ครับบอกว่านำเงินฌาปนกิจที่ได้มาประมาณ 160,000 บาทเอาไปใช้หนี้นะครับใช้หนี้ธกส. 100,000 บาทเหลือ 60,000 บาทเอาไปใช้จัดงานศพให้สามีซึ่ง 60,000 เนี่ยไม่พอนะครับขาดอีก 20,000 บาทชาวบ้านก็ช่วยกันทำบุญสมทบ และในงานนั้นปรากฏว่าเจ้าหนี้มาทวงหนี้ครับก็ได้เงินจากชาวบ้านที่ช่วยเหลืออีก 20,000 บาทไปจ่ายหนี้ให้กับเจ้าหนี้ที่มาทวงเงินในงานศพตอนนี้ไม่เหลือเงินแล้วครับนางยุพินบอกว่าไม่รู้ว่าจำนวนหนี้ที่เป็นเงินต้นนั้นมีจำนวนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาจ่ายแค่ดอกเบี้ย หนี้สินที่นางยุพินหนักใจที่สุดก็คือหนี้นอกระบบที่จ่ายดอกเบี้ยลอยแล้วก็มีเจ้าหนี้ถึง7รายตอนนี้ปิดหนี้ได้แค่2รายเท่านั้นครับ
นายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดบอกว่ารับเรื่องร้องเรียนและเดี๋ยวจะพานางยุพินไปพบผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อหาแนวทางไกล่เกลี่ยหนี้สินตามขั้นตอนค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และตำรวจแถลงการตรวจสอบเรื่องนี้ล่าสุดควบคุมตัวคนทวงหนี้และนายทุนเงินกู้2คนเข้ามาสอบปากคำเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ส่วนการเสียชีวิตของนายทรัพย์เกี่ยวข้องกับเงินกู้จริงหรือไม่ยังไม่ได้สอบถามจากญาติและภรรยาต้องรอการตรวจสอบอีกครั้งค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคืออันนี้คือปล่อยเงินกู้เลยนะครับเอาเงินมาให้แล้วก็มีการมาเก็บดอกเบี้ยเก็บเงินรายวันนะครับตอนนี้เราได้ผู้ต้อง ยังไม่เรียกผู้ต้องหาแล้วกันนะครับเป็นพยานฝ่ายเจ้าหนี้เนี่ยในส่วนสองส่วนเนี่ยสองคนกำลังสอบปากคำอยู่เพื่อสอบถามพฤติการว่ายายก็เป็นหนี้แค่ไหนยังไงนะครับเอาเงินไปแล้วเท่าไหร่ใช้ไปแล้วเท่าไหร่คงเหลือเท่าไหร่และวิธีการทวงถามหนี้เนี่ยได้ทำยังไง